กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านกาดวิทยาคม วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง การศึกษาสารสกัดจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ โดยคณะผู้จัดทำนะครับ 1. นางสาวกนิกาธีระวงศ์ 2. นางสาวอภวรรณคำตา และกระผมนายภาคภูมินิยมกิจครับ คุณครูที่ปรึกษา คุณครูประภาภรณ์บุญตัน ที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ ไม้ไผ่เป็นพันไม้ที่นำมาผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์หรือภาชนะสำหรับอาหาร แต่เมื่อผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยได้รับความชื้นก็จะก่อให้เกิดเชื้อรา ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภค เพราะว่าเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคมะเร็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อราบนบรรจุภัณฑ์หรือภาชนะสำหรับอาหารที่สัมผัสกับอาหารโดยตรง และจากการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสารสกัดจากใบไม้ที่มีส่วนประกอบของสารแทนนิน ซึ่งเป็นสารที่พบได้ในพืชที่มีรสฝาด พบว่ามีการนำมาใช้ประโยชน์ในหลายด้าน อีกทั้งสารแทนนินยังเป็นสารตั้งต้นในปฏิกิริยาการเกิดสีน้ำตาลที่เกี่ยวข้องกับเอนไซม์ของผลไม้ ที่มีคุณสมบัติเป็นสารกันเสีย ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียและเชื้อรา ดังนั้นทางผู้จัดทำจึงสนใจศึกษาสารสกัดจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ เพื่อที่จะเป็นความรู้ในการยับยั้งการเกิดเชื้อราในบรรจุภัณฑ์หรือภาชนะสำหรับอาหารประเภทอื่น ๆ ที่ทำจากไม้ไผ่ต่อไปครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับ 1. เพื่อศึกษาสารสกัดจากใบไม้ชนิดต่างๆ ที่มีส่วนประกอบของสารแทนนินที่ช่วยยับยั้งการเกิดของเชื้อรา 2. เพื่อศึกษาความเข้มข้นของสารสกัดจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ 3. เพื่อศึกษาระยะเวลาในการสกัดสารจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ และ 4. เพื่อศึกษาระยะเวลาในการแช่ตะเกียบไม้ไผ่ในสารสกัดจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ครับ
วิธีการดำเนินการทดลองแบ่งออกเป็น 4 ตอนดังนี้ ตอนที่ 1 ศึกษาสารสกัดจากใบไม้ชนิดต่างๆ ที่มีส่วนประกอบของสารแทนนิน ที่ช่วยในการยับยั้งการเกิดเชื้อรา โดยเลือกใบไม้ 4 ชนิดได้แก่ ใบหูกวาง ใบโกสน ใบน้อยหน่า และใบฝรั่ง นำไปผึ่งลมให้แห้ง แล้วนำมาหั่นหรือฉีกให้ละเอียด จากนั้นนำไปชั่งที่ปริมาณอย่างละ 2 กรัม นำมาต้มที่อุณหภูมิ 70-80 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาที จากนั้นนำมากรองด้วยผ้าขาวบาง แล้วทิ้งไว้ให้เย็นที่อุณหภูมิห้อง ทำการทดสอบการตกตะกอนของสารแทนนิน โดยใช้ไข่ขาวใส่ในบีกเกอร์ แล้วดูดสารสกัดจากใบไม้ ใส่ลงในบีกเกอร์ที่มีไข่ขาว คนให้เข้ากันแล้วนำแผ่นฟอยล์มาปิดปากบีกเกอร์ทิ้งไว้เป็นเวลา 7 วัน เมื่อครบกำหนด นำผ้าขาวบางมากรองตะกอนในบีกเกอร์ที่ได้ แล้วนำไปชั่งและบันทึกผลการทดลอง ตอนที่ 2 ศึกษาความเข้มข้นของสารสกัดจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ โดยเลือกใบไม้ของพืชที่ได้ผลดีที่สุดจากตอนที่ 1 นำมาชั่งในปริมาณที่แตกต่างกันคือ 2 กรัม 4 กรัม 6 กรัม และ 8 กรัม นำมาต้มที่อุณหภูมิ 70-80 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาที จากนั้นนำมากรองด้วยผ้าขาวบาง และปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นที่อุณหภูมิห้อง นำไม้ไผ่ที่ได้ใส่ลงในสารสกัดแช่ไว้เป็นเวลา 2 วัน แล้วนำมาใส่ในกล่องที่มีเชื้อรา โดยเตรียมจากข้าวสวยที่ปล่อยให้เกิดเชื้อรา โดยใส่ตะเกียบที่ไม่ได้แช่สารสกัดจากใบไม้เป็นตัวเปรียบเทียบ สังเกตการเกิดเชื้อราทุกวันเป็นเวลา 7 วัน ตอนที่ 3 ศึกษาระยะเวลาในการสกัดสารจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ โดยเลือกผลที่ดีที่สุดจากตอนที่ 1 และตอนที่ 2 แล้วนำมาต้มโดยใช้ระยะเวลาที่แตกต่างกันคือ 20 นาที 30 นาที และ 40 นาที จากนั้นนำตะเกียบมาแช่ในสารสกัดจากใบไม้เป็นเวลา 2 วัน แล้วนำมาใส่ในกล่องที่มีเชื้อรา โดยใส่ตะเกียบไม้ไผ่ที่ไม่ได้แช่สารสกัดจากใบไม้เป็นตัวเปรียบเทียบ สังเกตและบันทึกผลการทดลอง ตอนที่ 4 ศึกษาระยะเวลาในการแช่ตะเกียบไม้ไผ่ในสารสกัดจากใบไม้ ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ โดยเลือกผลที่ดีที่สุดจากตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 นำตะเกียบมาแช่ในสารสกัด เป็นเวลา 1 วัน 2 วัน 3 วัน และ 4 วัน จากนั้นนำมาใส่ในกล่องที่มีเชื้อรา โดยใส่ตะเกียบที่ไม่ได้แช่สารสกัดจากใบไม้เป็นตัวเปรียบเทียบ สังเกตและบันทึกผลการเกิดเชื้อราทุกวันเป็นเวลา 7 วัน
ผลการดำเนินการ ตอนที่ 1 ศึกษาสารสกัดจากใบไม้ชนิดต่างๆ ที่มีส่วนประกอบของสารแทนนิน ที่ช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ จะได้ว่าใบหูกวางมีน้ำหนักการตกตะกอน 1.69 กรัม มีลักษณะเป็นสีเหลือง ใบฝรั่งมีน้ำหนักการตกตะกอน 0.30 กรัม มีลักษณะเป็นสีเหลือง ใบโกสนมีน้ำหนักการตกตะกอน 0.06 กรัม มีลักษณะเป็นสีขาวขุ่น และใบน้อยหน่ามีน้ำหนักการตกตะกอน 0.09 กรัม มีลักษณะเป็นสีเหลือง ดังนั้น น้ำหนักตะกอนโปรตีนของใบหูกวางจะมีมากที่สุด ตอนที่ 2 ศึกษาความเข้มข้นของสารสกัดจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ จะได้ว่าในอัตราส่วนมวลต่อปริมาตรที่ 2 ต่อ 200 เริ่มเกิดราในวันที่ 4 4 ต่อ 200 เริ่มเกิดราในวันที่ 3 6 ต่อ 200 ไม่เกิดราเลยในระยะเวลา 7 วัน และ 8 ต่อ 200 เริ่มเกิดราในวันที่ 2 ดังนั้น ความเข้มข้นที่ดีที่สุด คืออัตราส่วนมวลต่อปริมาตรที่ 6 ต่อ 200 ตอนที่ 3 ศึกษาระยะเวลาในการสกัดสารสกัดจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ จะได้ว่าในเวลาต้ม 20 นาที เริ่มเกิดราในวันที่ 2 30 นาที ไม่เกิดราเลยในระยะเวลา 7 วัน และ 40 นาที เริ่มเกิดราในวันที่ 5 ดังนั้นระยะเวลาในการสกัดสารที่ดีที่สุดคือ 30 นาที ตอนที่ 4 ศึกษาระยะเวลาในการแช่ตะเกียบไม้ไผ่ในสารสกัดจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ จะได้ว่าในการแช่ 1 และ 2 วัน เริ่มเกิดราในวันที่ 2 ในการแช่ 3 วัน ไม่เกิดราเลยในระยะเวลา 7 วัน และในการแช่ 4 วัน เริ่มเกิดราในวันที่ 1 ดังนั้นระยะเวลาในการแช่ที่ดีที่สุดคือ 3 วัน สรุปผลการทดลอง 1. สารสกัดจากใบหูกวางจะมีส่วนประกอบของสารแทนนินมากที่สุด 2. ความเข้มข้นของสารสกัดจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ที่ดีที่สุด คืออัตราส่วนมวลต่อปริมาตรที่ 6 ต่อ 200 3. ระยะเวลาในการสกัดสารจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราที่ดีที่สุด คือ 30 นาที 4. ระยะเวลาในการแช่ตะเกียบไม้ไผ่ในสารสกัดจากใบไม้ที่มีผลต่อการยับยั้งการเกิดเชื้อราในตะเกียบไม้ไผ่ที่ดีที่สุด คือ 3 วัน ข้อเสนอแนะ 1. การทดลองต้องใช้สารสกัดที่เย็นตัวแล้ว ในการทดสอบการตกตะกอนโปรตีนกับไข่ขาว เพราะถ้าอุณหภูมิสูงจะทำให้ไข่ขาวสุก 2. ควรเลือกชนิดของใบไม้ที่นำมาสกัดสารให้หลากหลาย เช่น พืชสมุนไพร ผลไม้ เป็นต้น 3. ควรศึกษาปัจจัยอื่น ๆ ในการสกัดสารจากใบไม้เพิ่มเติม เช่น อุณหภูมิที่ใช้ต้ม ปริมาณสารแทนนินในส่วนต่าง ๆ ของพืช อาจจะเป็นลำต้น ผล ราก เป็นต้นค่ะ
ประโยชน์ของโครงงานนะครับ 1. สามารถสกัดสารจากใบไม้โดยวิธีการต้มได้ 2. สามารถทราบแนวทางในการยับยั้งการเกิดเชื้อราบนบรรจุภัณฑ์หรือภาชนะสำหรับอาหารที่ผลิตจากไม้ไผ่ได้ 3. สามารถทราบแนวทางในการนำสารสกัดจากใบไม้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และ 4. สามารถนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
พลีให้ได้ ดำรงไว้เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรี ทูลเทิดไว้มิให้ใครเหยียดย่ำยี ดุจชีวีมีค่าคือฟ้าดำ